ยังมีมือที่เธอ
สวัสดีครับ สัตว์ป่าที่ถูกทำร้ายนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยก็จะไม่สามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้นะครับทำให้คุณเอ็ดวิน เจวีคอุทิศตนเป็นอาสาสมัครพิทักษ์สัตว์ป่า เพื่อที่จะดูแลสัตว์ป่าที่น่าสงสารเหล่านี้แหละครับ
คนอาจจะรักสัตว์แต่รักไม่ถูกสัตว์มันจะได้โดนทารุณทรมานตอนแรกคิดว่าไอ้นั่นไม่ใช่เรื่องของเราแต่คิดไปคิดมาสักพักคิดว่าเออเราน่าจะทำน่าจะช่วยสัตว์ที่ที่คนไม่ต้องการแล้วสัตว์ที่เดือดร้อนหาบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่ ใกล้ธรรมชาติที่สุด
ขอให้เธอรู้
สิ่งที่สุดยอดที่ได้มานะครับจริงๆก็เป็นความรู้สึกเราสามารถให้เด็กๆมาดูในศูนย์สอนเด็กได้นะครับว่าอย่าไปเลี้ยงสัตว์ป่าอย่าไปล่าช่วยกันอนุรักษ์ไปดูสัตว์ป่าเข้าไปในป่าแต่อย่าไปเลี้ยงเขา ไม่เหมาะ
ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ เพราะฉะนั้นหยุดการทำร้ายกันเถอะครับ
ร่วมสนับสนุนคนดีของสังคมโดยบริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดม